เมื่อบอสให้ภารกิจไปชิงรถกันกระสุน
เว้ยแล้ววิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
เฮ้ยมันยิงมาหาเราดอสัน
เฮ้ยอะไรระเบิดตกน้ำ
ฉันกำลังขึ้นหลังคา
ฉันขึ้นหลังคาที่หลังคา
ใครเอารถกูไปวะเฮ้ย
ใครว่างขับรถไดเข้ามาหน่อย
เฮ้ยอย่าไปวัดอย่างนั้นดิใครวะไอ้โบจะตาย
ใครรถยิงเนี่ย
ได้ยินว่าจอมตายเนี่ย
ไอ้เด็กใหม่โค้หน่อยเด็กใหม่โค้หน่อย
อยากได้ซิกว่ามันเปรี้ยวหลายวันละ
เออซิกคือติดอะ
มันชอบขับมาเจอเวลาแบบเราทำนู่นทำนี่พอดีอะ
มีโปลิเซียกระ หน้ากระดาษกลางคันหนึ่งคันสีขาวขับมาคนเดียว
เดี๋ยวทีนี้เราจะทำการสั่งสอนโปลิเซียเว้ยเราจะเปรี้ยวเกินไปแล้วอ่ะ
ไอ้เดี๋ยว
จะให้รถตู้นำนะเว้ยสองคัน
มาคู่กันดิ
จะไปสเกลทหารให้
คือต้องยิงทหารเนี่ยเหรอ
ระวังนะอาจจะต้องปะทะนะ
เครื่องบินจอดนี่ไงมีรถข้างในเนี่ยใช่วะ
เครื่องบินวะ
ระเบิด
เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย
เหี้ย
ไอ้ดอกวะดอก
ถอย
ไอ้ดอกผิวไปดอกผิวไป
เฮ้ยอันนี้เรารู้ยังว่าเขายืนอยู่จุดไหนอะ
เว้ยแล้ววิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
เฮ้ยมันยิงมาหาเราดอสัน
เฮ้ยอะไรระเบิดตกน้ำ
กลับมากลับมา
เอาอย่างไง
พี่ขับเลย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 
ไม่เข้าทางนี้ไหม
ว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาทางนี้เข้าไม่ได้
ไม่
ได้ตรงนี้ประตูเลย
ใครว่างขับรถไดเข้ามาหน่อย
เฮ้ยฉันกำลังขึ้นหลังคาฉันกำลังขึ้นหลังคา
ฉันขึ้นหลังคาที่หลังคา
ใครเอารถกูไปวะเฮ้ย
ใครว่างขับรถไดเข้ามาหน่อย
เฮ้ยอย่าไปวัดอย่างนั้นดิใครวะไอ้โบจะตาย
ไหนกันนะฉันกำลังขึ้นหลังคานะตอนนี้
ได้หน่อยได้
มาตีโค้หน่อยมาตีโค้หน่อย
ได้รีบได้
จะได้ทางไหนมันยิงพวกกูมันยิง
ตรงไหนบนหลังคาหรืออยู่ตรงข้าง
บนหลังคาบนหลังคา
อยู่ตรงข้างบนอ่ะไม่ใช่บนหลังคาขึ้นยังไงวะ
มันเห็นกูได้ไงวะ
มันอยู่บนเคนมันอยู่บนเคน
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ผมอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนมาเลยมาเลย ดักให้อยู่ดักให้
เฮ้ยไอ้จอนโดนระเบิดร่วง
เจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้วกูอยู่ข้างนอกเลยข้างนอกเลยางบนยิงข้างบนยิง
ข้
มันอยู่เฮ้ยมันอยู่คน เฮ้ยออก
เออฉันอยู่ต้องช่วยก่อน
เฮ้ยใครโดนยิงเนี่ย
ได้ยินว่าจอนตายเนี่ย
ไอ้เด็กใหม่โค้หน่อยเด็กใหม่โค้หน่อย
ต้องมาช่วยเพื่อนวะ
ช่วยเร็ว
ฉันต้องดีก่อว่ะ
ลงมาได้ว่าลงมาหนีเลยเราได้ของแล้วอ่ะ
พี่นะ
อุ้มไปเลยพวก
กล่องซ่อมรถเหรอ
มารับหน่อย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 
ข้างในมีอะไรซ่อมให้หน่อย
มาวิ่งมาขึ้นในนี้วิ่งมาขึ้นในนี้
หามุมซ่อมดีๆแล้วเอามาติดขึ้น
เร็วต้องยิงแล้วเร็วเอามาเร็วคนล่วงออกมาก่อนไม่ต้องยิงแล้ว
อุ้มจอนมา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 
แตกแล้วแตกไม่ต้องยิง
ระวังซ้ายระวังซ้าย
เดี๋ยวตอนนี้คนที่ไม่พร้อมไป reset ก่อนแล้วก็คนที่ยังพอพร้อมอยู่อ่ะ cover พื้นที่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพวกฉันมาช่วยเราพยายามอยู่จุดที่มันทำอะไรเราไม่ได้อ่ะ
เดิมมาที่เดิมมาตรงรถตู้ระเบิด
เ
ไปโหตรงนั้นไหม
ไปดิแต่ว่าเราต้องหาหลังคาเล่นนะแบบให้มันทำอะไรเราไม่ได้เราตอนนี้เราแค่หาเพื่อนนะ
จอนอยู่ไหน จอน
เอาขึ้นเอาขึ้นเลือกคันหนึ่งเลือกคันเลือกคันหนึ่ง
อันไหนก็ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปออก
ไป
ออกเลยออกเลยจอ
ไปเจอกันอู่ที่เดิมไหม
เจอกันอู่อัจฉริยะ
โกดัง อู่เราอะไม่โกดังเราเนี่ยแม็กข้างหน้ามึงเนี่ย
อ๋อ มีอะไรเครื่องปั๊มหมด มีใครมีเครื่องปั๊มปะ
ฉันมี
มันมีอยู่สอง
ปั๊มอยู่ใจเย็น
มีใครขาดอีกไหม
เอ็นอู่ไหนนะพี่ขออีกทีนึงไม่โกดังซื้อขายของอ่ะข้างบนอ่ะโอเคโอเคโอเคตรง
ตายเลยเอาไปไหนอ่ะ
เอ็ดวิน
อ๋อไอ้พี่นะ
ไป
นั่งมาด้วยกันแท้ๆ
เพื่อนดูดิไปหาโพลิเซียไอซิกกับสมอนอ่ะ
คนขายไปนอนแล้วไอ้ขายวะ
เซบาสเตียนป่ะไอ้รถคลาสสิกเนี่ยไปทักดิ
มันหนีมันหนี
ไปเค้นไปเค้นไปเค้นตามไปดิกำลังรีบไปเส้นเบอร์เกอร์
ไอ้เซบาสเตียนก็ได้นะแม่งจับจนถอดกางเกงอ่ะ
หาตำรวจ
โพลิเซียไอ้คนที่เรา list ชื่อไว้อ่ะทุกคนเลยเว้ย
อยากได้ไอ้ซิกว่ะมันเปรี้ยวหลายวันละ
เออซิกคือติดอ่ะเอาไม่
ชอบขับมาเจอเวลาแบบเราทำนู่นทำนี่พอดีอ่ะ
มีโพลิเซียกระดาษหน้ากระดาษกลางคันหนึ่งคันสีขาวขับมาคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่จอร์จไม่ใช่จอร์จจอร์จไม่ได้ขับคันนี้
จอดรถเปรี้ยวจังวะแกเห็นไหมรถฉันปัดเนี่ยแกดูรอยยางดีวะแกเขาใช้ยังไงฉันถามแกเนี่ย
ไม่ก็ฟิล์มดำไม่เอ็ดวิน
อะไรฟิล์มดำอะไรมันเห็นอยู่
มองไม่เห็นอะข้างหลัง
แกมาดู
แล้วเจอแล้วเจ๊ส้มเจ๊ส้มด่วน
ไปดีกว่า
ฮัลโหลรอดเจ๊ส้มรอดไปรอดอุโมงค์โรงพยาบาลเลี้ยวซ้ายไปหน้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันบอกว่ารถ
โพลิเซียกำลังมุมไปดอนสันเต็มเลย
ไปเลี้ยวขวากระดาษกลางเลี้ยวขวากระดาษกลางไปกระดาษกลางแล้ว
มากระลาดมากระลาดพวกกระลาด
กำลังไปกำลังไปเร็วๆดิเป็นนี่ชา
พี่มาดิ
ลงพวกลงหนึ่งละ
คือรถการกระสุนมาคือรถการกระสุนมา
ขึ้นมาขึ้นมาพวกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถ
คือรถการกระสุนมาคือรถการกระสุนมา
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
โอ้โหโคตรเยอะ
เชี่ยเราสันกับชะ
เรียกลูกพี่
เราสัน
ดีๆหน่อย
แล้วคนอีกคนหนึ่ง
ไอ้บุญเอ้ย
ไอ้หลุยปะหลุยปะที่อยู่บนรถอะ นายได้อยู่บนรถกับพวกดอสันไหมเมื่อกี้
เออ
เออนาย
พื้นอ่ะ
มายืนข้างๆกับพวกดอสันเนี่ยแล้วก็
มีปัญหาอะไรวะ
ไอ้มันคนละส่วนกัน
แม่ดุร้ายอีกแล้ว พวกนี้เป็นคนดุร้ายนะเนี่ย
มาตินเดินสลับตำแหน่งกับไอ้หลุย
เฮ้ย
ฉันก็ไปด้วยกัน
สั่งอะไรนักหนาวะ
เออสั่งเป็นข้าวผัดเลย
สลับกัน
กลับทำไมอยู่ด้วยกัน
ครับทำไมอยู่ด้วยกัน
จะแยกคนที่อยู่บนรถกับ
ก็เนี่ยอยู่บนรถ
นายไม่ทำตามที่เจ้าหน้าที่สั่งฉันจะบวกเพิ่มอีก
ไม่เขาก็อยู่กันเนี่ย
ด้วยกันสี่คนเนี่ยบนรถเนี่ย
บนรถมีสี่
เรียงกันเนี่ย
เรียงเป็นบอยแบนด์เลยเนี่ยในจออะไรอีกอะ
โอเค
จะบอกว่าตามันทุก
เออไอหมอนี่ฟิล์มก็ไม่ดำยังจะดำจนได้อะที่ว่าไง
วะอย่าดื้อนะ
มันดำอะ
มองเห็นก็
ที่นี่ใช่ไหม
ทะลุนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
มีใครมา
โดนร่วมกันแล้วมันแยกทำไมวะ
โตโต้
มันน่าจะเหงา
เฮ้ยไอ้สี่คน ไอ้อะไรนะไอ้เอสไอ้ดอไอ้ อีก เนี่ยไอ้เสื้อเขียวไอ้หมวก สีกลมเนี่ยเออไอ้เลมาเดินตามมาขึ้นไปไอ้เอส
เลยอ่ะ
ไอเอสขึ้นไป
โทษทีโทษที
นี่ก่อนนะนาย
เอสขึ้นไป ไปเจ้าหน้าที่
ชาลีขึ้นมาชาลีขึ้นมา
ที่เหลือมา
ไม่ต้องไอชาลีเอาไปไอชาลีเอาเข้าไปข้างใน
ชาลีนี่เร็ว
สองคนแกจะคุมพวกฉันอยู่วะ
เออแกคิดอะไรอยู่วะ
มึงก็คิดดูดีๆมึง ใช้อาวุธไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้มึงก็คิดดูดี
ๆหัวฉันมีอ่ะหัวฉันก็แข็งพอตัว
ในคุกสองคนก็ล่วงมาแล้วนะเว้ย
มึงคิดว่าหัวมึงกับกระสุนปืนกูมึงคิดว่าอะไรจะแข็งกว่ากันวะกูถามแค่นั้นแหละ
กระสุนปืนแกมันจะยิงได้สักกี่นัดวะแต่ก็ต้องใส่แม็กก็ไม่ทันใส่มันก็ทืบแก
เฮ้ยมึง พวกเองคิดดูดีๆดอมึงคิดดูดี
ๆฉันเดิน
คิดแล้วเว้ย
แกแล้วก็รัดคอเพื่อนแกข้างใน
เออถ้าจับพวกฉันเนี่ยมาทั้งสอนอเว้ยไม่ใช่ไหมแค่สองคนเอาไม่อยู่
โอ้โหเมื่อกี้มีแค่ไม่กี่คน
ขนาดมาแค่สองคนเองยังหนีหัวซุกหัวซุนเลยวะไอ้ดอสันนะ
หนีอะไรวะ
จะทำอะไรได้ฆ่าได้
เมื่อกี้มาล้อมกี่คันวะเราสั่นพูดนะครับฟังนี่
เออ
ไอ้หนีวะ
แค่ไก่
ถ้าฉันบอกเลยนะ
ฟิล์มดำอ่ะมาเลยขนาด
ถ้าฉันดึงมีดแล้วมันไม่หลุดถ้ามีดไม่หลุดจากมือฉันนะมันตายห่าไปแล้วเว้ยด้ามมันลื่นนิดนึงอะถ้าฉันเอามีดจริงๆมาจะล่วงไปเลย
พวกเองเคยกินเหล้าหรือเปล่าจับคอขวดเหล้าตั้งบ่อยฮะ แค่ขวดเหล้าที่แตกพวกเองยังจับพลาดเลยอะฮะพวกเองเอาอะไรมากวะ ฉันถามหน่อยดิฮะไอ้
หมอนี่มันขี้โม้ยังวะลุงนี่เรากระทืบมาตั้งแต่มันยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เออ
ชื่ออะไรวะโนเนมเกินไปอ่ะ
ไอเสื้อขาว
ไอเสื้อเขียวมันโนเนมเกินไปอ่ะ
ชาร์ปแมนชื่อชาร์ปแมนดูข้างหลังเลย
ชื่ออะไรวะฉันตรวจมาไอ้ลุยเหรอฮะไอ้ลุยมึงใส่เสื้อเขียวทำไมวะมึงไม่ใส่เสื้อขาวเหมือนเพื่อนมึงวะ
เห็นเสื้อขาวข้างในไหมเนี่ย
เออ
ไอ้แกตาบอดสีหรือเปล่าวะเนี่ย
เออใช่กูตาบอดสีอะกูขอโทษแล้วกันอะ
ตัวขาวมันเริ่มเลย
เอาในนี้ไอ้ไหนอ่ะมันสั่งการได้สูงสุดเรียงลำดับมาเลย1 2 3 4
การอะไรก็ไปจอดรถขวางทางไม่พอยังมาตรวจฟิล์มดำเช็ดก็เช็ดให้แล้วอ่ะ
มึงตรวจมึงฟังคำถามกูสิพวกมึง
เอาก็ตอบมาเนี่ย
โอ้ยไม่มีหรอกในเนี้ยเขาไม่ถูกจับหรอกคนสั่งการ
พวกฉันมันแค่ลูกกระจอกอ่ะ
ฮะไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอยเหรอฮะมันมีอำนาจในการสั่งการพวกเองอ่ะ
ฟอร์ดฟอยไม่อยู่แล้ว
ตายหาแล้วไงจะตายตามจะตายหาตามพวกมันไปไหมอ่ะ
ไอ้นี่มีหลุมว่างอยู่ใช่ป่าวะ
เออเฮ้ยแถวฮูดเรามีหลุมหนึ่งเลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้ไอ้หมอนี่เลย
เออ
จำได้ไหม
เหมือนมันกล้ากับพวกเราอะตำรวจอะ
แค่ฟิล์มดำยังกลัวยกมาทั้งสอนอ
เออพวกนี้ยังจี้จี้
อะไรวะฮะมึงออกมาดิแอคขี้อะไรวะฮะ
อะไร
เข้ามานี่มาเข้ามาอะไรเข้ามานี่มา
อ้าวแอคแล้วผิดแล้วเขาห้ามแอคเหรอวะมีกฎหมายข้อไหนห้ามแอค
เอามาไอ้หลุยมึงออกมา
กฎหมายข้อไหนห้ามแอควะ
พวกฉันเหยียบมาหมดเลยเว้ยขี้หมู
ไอ้หลุยออกมา
เหลือแต่เหยียบขี้แอคอะมีปะวะแถวเนี้ย
แต่ขี้แอคยังไม่ได้เหยียบ
ตัวนะขี้แอคเนี่ย
ไอ้หลุย
เออ
คุยกันง่ายๆป่ะเอาแบบจบๆเลยอยากรู้คำถามข้อเดียวเลยไอ้ตะกี้เนี้ยมันไม่บอกข้าตรงไปตรงมาใครเป็นคนสั่งการในเหตุนี้
พวกฉันน่ะคือฉันอาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วดอก็ให้ฉันขึ้นรถแล้วก็ขับรถเล่นน่ะแล้วยางคันนั้นมันสะบัดเนี่ยมันขับยากแล้วก็เป็นอย่างที่นายคุยกันนั่นแหละ
ทำไมนายไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจวะ
ก็ตอนแรกก็ดอสันก็ตรวจอยู่ไม่ใช่หรอฉันเห็นดอสันมาต่อยแล้วคิดว่านายจะทำอะไรกันฉันก็เลยยิง
โอเคตอนสรุปก็คือต้นเรื่องคือมาจากดอสันถูกต้องไหม
ไม่รู้คิดว่าพวกนายทำอะไรกันก่อนหรือเปล่าเฮ้ยพวกอะไรวะ
แกมีปัญหาอะไรวะ
แกอยากโดนหัวล้นๆกระแทกหรือเปล่าวะ
แมงหวี่ที่ไหนบ่น
เอ้ยนี่มันเปรี้ยวอ่ะมาติน